วาวาทำวิชาอะไรอยู่คะ
คณิตค่ะ
ไหนทำตัวอย่างให้แม่ดูหน่อย
การบวกนะคะ5บวก4มีอยู่5นะคะ และนับต่อ5แล้ว6 7 8 9ก็ใส่9นะคะ
และการลบค่ะ
การลบนะคะ9ลบ7มีอยู่9ชู เอาขึ้นมา9หักออกไป7 1 2 3 4 5 6 7
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ2ค่ะ
โอเค ถูกต้องแม่ให้10คะแนนนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสู้ๆ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของเด็กหญิง สุวิชาแก้วดวงเล็ก ชั้นป.2/3 นะคะ วันนี้จะมาทำไข่ตุ๋น คือเฟสชอบกินไข่ตุ๋นค่ะ แม่ก็ชอบกิน เลยวันนี้เลยมาทำไข่ตุ๋นให้ทางคุณครูดูนะคะ ค่ะ สุวิชาชอบทำไข่ตุ๋นนะคะ
เพราะมันอร่อย
มันอร่อย มาใส่ส่วนผสมกันนะคะ มีอะไรบ้างคะสุวิชาส่วนผสม
รสดีค่ะ แล้วก็น้ำปลา
ค่ะ เปล่าเข้าไปนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะลูก เราตีให้มันเข้ากัน ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเอาขึ้นเตานะคะ ค่ะทำประมาณสัก5 นาทีนะคะกระเทียมเจียวเอาไปเลยหน้าไข่ตุ๋นค่ะ มือของสุพิชานะคะ ให้สุพิชา10 คะแนนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐพลโพเอียเลขที่2ป.2/3 ผมชอบวิชาคณิตมากเลยครับ
ย่าก็คิดว่าน้องทำเข้าใจทุกอย่างวิชาคณิตค่ะ ย่าก็เลยให้คะแนนน้องพีม10 คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของเด็กหญิงลักษมีโอฬารกิจทวีกุลนะคะ วันนี้เราจะมาดูผลงานน้องนะคะ วันนี้น้องทำวิชาอะไรคะลูก
ศิลปะค่ะ
ศิลปะคุณครูให้ทำอะไร
คุณครูให้วาดรูปทรงธรรมชาติและรูปทรงเรขาคณิตค่ะ
เสร็จยังลูก เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเขียนชื่อก่อน
ไหนแม่ขอดูผลงานหน่อย แม่ให้คะแนนเต็ม10นะคะ หนูวาดรูปได้สวยมากลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอังคณานะคะ หนูอยู่ป.2/2 ค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนหุงข้าวนะคะ หนูล้างขัดหม้อแล้วนะคะ แต่ว่าหนูยังไม่ได้ล้างหม้อล้างน้ำดีค่ะแต่ล้างแล้วนะคะ หนู จะมาสอนหุงข้าวนะคะ เราต้องรู้ด้วยเราอยู่กันกี่คน เราอยู่กัน3คน พ่อแล้วก็แม่แล้วก็หนูนะคะ วันนี้ สอนหุงข้าวนะคะ แล้วต้องถ้าเราอยู่กันสองคนต้องตักสองช้อนไอ้สองถ้วย สองถ้วยเต็มนะคะ ไปดูกันเลย แล้วเราตักข้าวสองถ้วยเต็มนะคะ ถ้วยที่หนึ่ง ถ้วยที่สอง เราจะไปซาวข้าวกันนะคะ เราต้องซาวข้าวสองสามน้ำนะคะ ซาวข้าว นะ มิโลขอตัวไปซาวข้าวก่อนนะคะ เมื่อเราซาวเสร็จแล้วเราจะเทน้ำใส่เหยือกกันค่ะ แล้วก็เทน้ำ ให้ถึงข้อครึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูวัดดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนข้าวสุกกันนะคะ นี่นะคะเราหุงข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปให้แม่บอกคะแนนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นแม่ของน้องแอนนะคะ วันนี้แม่จะมาให้คะแนนในการหุงข้าวของน้องแอนนะคะ ให้9เต็ม10ค่ะ
สวัสดีค่ะณชา ทำอะไรอยู่คะ
จำได้วิชา
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ผมชื่อเด็กหญิงวิรากร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2/3เลขที่30
วิชาภาษาอังกฤษณชาคิดว่าถ้ามีคะแนนเต็ม10คะแนนณชาควรจะได้กี่คะแนนดีคะ
ค่ะ
10คะแนน <laughs> ค่ะก็สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะเอาไปเลย10คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ